สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องเดือนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮากำลังสิออกบ้านโนนสูง สบายดีป้าลุงงามๆเด้อลูกหล่า รถล้มเด้อลูก สบายดีป้าลุงดู
สบายดีป้าลุง ฝากติดตามคลิปนี้แน่เด้อ ขอบคุณหลายนะ
กำลังสิออกบ้านโนนสูง ได้ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดก ปลาซิว ปลาแดก กุ้ง พวกอันกะปูหั้นนะ เอาเฮ็ดปลาแดก ออกไปกินส้มหมากขามพี่น้องเอ้ย สุดยอดเพิ่นว่า มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดบ้านสีเขียวแล้ว ไปยังลูก มาฮอดแล้วพี่น้อง ป้า เซลฟี่ ไปยังลูก มาซนได้เอ้ย คุยอะไรกันเนาะ
สบายดีพี่น้อง เอากาบมะขามมากินก่อน
เนี่ย
หิวยังก่อนเดี๋ยวนะ
ปลาแดก ปลาแดกกินส้ม
นึกว่าป่น
ปลาแดกก็มันพัดเป็นคัก อันเลือกเอาแต่ต้นน้อยๆ มันต้นใหญ่มันผัดมันยังเขียวแม่เฒ่า
ปลาแดกปลาซิวบ่ กินแจ่วมะขาม
ส่วนหลายมีแต่กะปู
เอาไปใส่ก่อน
ป๊าด
อย่าเว้า 9 โมง 10 โมงน่ะ คันแม่นมา 9 โมงก็ทันลาว ลงมา 9 โมง
บ่เห็นกล้องบ่ สิพากันไปไสนี่
มาเล่น
ไป ข้างในพู้นบ่ ยัง
ถ้าเขาบ่มา
แล่นไปไป อ่ะ น้องมี่ มี่ อ่ะ หัวเป็นหยังอะน่ะ
ไปผู้เดียวลาวว่า เฮาก็นึกว่าเพิ่นสินำหลังสิไปไส
จ๊ะเอ๋ ว้าด ผัดเรียบร้อย
สบายดีพี่น้อง
มี่น้อย เอาหัวเพิ่นเป็นอีหยังแม่เฒ่า
ถืกหมากอีหยังดอก
หมากหางยูง หมากหาง
หมากหางยูง สบายดีพี่น้อง ว้าย แม่มันนี่มาเบิ่ง มาใส่ให้ปลาแดก
แปงแจ่วกินมะขามน้อยพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
โอ้
อยากแล้วบ่มี่ สบายดีป้าลุงดูมี่ มี่น้อย เพิ่นคือมาอยู่พี้ว่ามื้อนี้วะ
ติงมาแล้ว
ยัง ยัง ยัง
โอ้ มันเฮ็ดอันมันเคยโหลดนี่น่ะ ตะกี้มัน
พี่น้อง ป๊าด ครบหน้าครบตาพี่น้องเอ้ย มารวมโตกันอีกแล้ว ป้ามวยก็ขึ้นมา <laughs> ครบหน้าครบตาพี่น้องเอ้ย
มันจะเป็นหัวน่ะ
เอากิน จะพากันกินอีหยังสนั่นอยู่ เอาเกย
น้องดำ น้องดำ น้องดำเอ้ย เอาน้ำมากินดีกว่า
สบายดีป้าลุง
รับซอง <laughs> พากันกินข้าวผัด
โอ้ย เห็นว่าเฮา
กิน กิน กินให้เบิด
เจ้าหลอดเจ้าก็มาใส่เฮา
พากันอิ่มแอแหละเบิดแล้วบ่จักนี่ ป้า เหลือแต่จานเปล่า
เหลือแต่จานเปล่า
อิ่มแล้ว
แม่ตากินคนเดียวบ่จักนี่ กองเต็มหน้าแม่ตา
จานเปล่ากองเต็มหน้า แต่แม่ตาบ่ได้กินคนเดียว หลายคน
ให้ไอ้เยี่ยมเอามาให้กินเด้อนี่เด้อ ไปใส่ถุงยางพี่น้อง
แซ่บบ่กระถิน อุ้ย
ยางมาแม่ให้กิน
อุ้ย มีหยังอันนี้ ฮะ หึ สิเมือนำข่อยบ่
น้ำคือจริง
หึ
ไป
มีมี่ ฮะ อิ่มบ่ อิ่มบ่ลูก ป๊าด ลูกข่อยก็กิน อิ่มแล้ว จังได๋แม่สิไปล้าง
อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
ขาดแท้วะ คือสิบ่ขาดเนาะ คือสิครบ <laughs> มื้อนี้
ครบทีมไปเลย
แม่ตายกมาเบิดเลย <laughs> มากินข้าวผัด
แม่น พระเจ้ากับอัน พระเจ้ากับแม่น้องเทนสิเลี้ยงข้าวผัด ห่วย
แล้วยกทีมมาไปเลย
ฉลองยังว่าข้าวผัดนี่วะ
มีน้อยอิ่มแล้วบ่
บ่ฮู้ว่าฉลองหยังเนาะ ไป โอ้ย มานั่งลง นั่งลง
หม้อบักใหญ่เซ็ตอาลาด
บ่มีโอ้ยอีกนะ นั่งลง คนสวยนะ
บ่แม่นพี่อ้ายเพิ่น เพิ่นบ่อยากไปนำบ่จัก
เอามาเบิ่ง
มี่ มี่ ใส่พี่อ้ายเจ้า
นี่ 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 โอ้ โอ้ โอ้
เสียงรถ
ผักกาด 10 พันใช่ปะ
ไปนะ
มื้อน่ะตกปูพิมพ์
สนี่ สนี่กลับแล้ว
ไปครับ
ทานของเจ้านะตุ อ้าว
พิมพ์แตก
เอาบอกส่งกลับไปใช้
เขียนอะไรวะ คลิปเนาะ
น้องเดือน
ไปนำ มันจะบ่เสียเงิน
บ้า กินหลอกปลาลิ้นเลย
แม่มิน
เออ แล้ว
มาเลย น้องเยี่ยมเป็นผู้ล้างพี่น้องเอ้ย น้องเยี่ยมสิไปไสมื้อนี้
เออ
ไปไส
กรอกแล้วแล้วบัญชีเจ้าน่ะ
ส่งแล้วเลย
กรอกแล้วแล้วบัญชีนะ
แล้วว่าเขามาส่งแล้ว
จักบ่ฮู้
พ่อเฒ่าเห็นหายบ่ เอาพากันขึ้นมายังแต่เช้าไอ้พ่อมื้อนี้วะ
มาเอาเห็ดมา
เอาเห็ดมาให้
แม่น
เห็ดหยัง
เห็ดแดง
เออ เมื่อวานนี้มาแต่หาเห็ด ฮ้องถามว่าเพิ่นบ่อยู่ว่าซั่น
เมื่อวานนี้ข่อยเมือบ้านแล้ว แต่ว่าเขาไปนอนบ้านแล้ว
เออ มาแต่หาเห็ด ฮ้องถามป้าเขานั่งเยี่ยมอยู่ เขาบ่อยู่เพิ่นว่า กบ ฝาก <laughs> ฝากต้องมีอันค่าธรรมเนียมตั๋วของฝาก น้องเยี่ยมเป็นผู้ล้างพี่น้องเอ้ย หลังจากกินข้าวผัดเสร็จเรียบร้อย ทั้งหม้อทั้งแหก อิหยังปะ มาหลิ้นบ้านสีเขียวอีกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะจากบ่ได้มาสองมื้อ หือ เห็ดทางนั้นออกหลายบ่เยี่ยม
ก็บ่หลายปานใด คนหา คนหลายเห็ด
เออ มื้อวานนี่ข่อยมาตอนค่ำนะ อันเขามาในดอน อันดอนโตเขาถางใหม่หั่นนะ ในอันทิศอันนาซุมเจ้านะ
เออ ดอนนาป้าพี่ภาษาน้อยนะ
เออ เข้าไปเพราะว่าเห็นเห็ดละโงก เข้าไปเพราะว่าเห็นเห็ดละโงก สงสัยหลอดหูหลอดตาเขา
เฮาไปหามื้อเช้าบ่เห็นเด้อ เห็นแต่ละคน
เออ
มื้อเช้า
เป็นแปนหนึ่งได๋
มื้อเช้าก็ได้แล้วมื้อเช้า
เออ เป็นแปนหนึ่ง ย่างมาเพราะว่าตั้งชะโงกอยู่สองดอกเฮียงกัน เอาแล้ว ว่าสิหมาน
ไปหาก็ได้หลายเติบ
เห็ดละโงกนะ
เออ
เออ ได้เห็ดละโงกห้าดอกไปมื้อน่ะ ไข่มันน่ะได้หลายไข่อยู่ มันบ่ทันอันใหญ่คักเนาะ ยังเป็นไข่อยู่ ไปมื้อเช้ายังได้อยู่ไข่มัน
ได้อยู่ ได้ไข่
มันบานอยู่ซะ
ตัวบานได้หลาย ตัวบานมันได้สี่ดอก
โอ้ หลอดหูหลอดตาเขา
เออ
ในดอนใกล้ๆนะ
เออ
เออ โอ้ย มื้อวานนี้ถ้าแม่นเลาะทั่วเจ้าว่าได้
มื้อวานนี้เอาแหละ แล้วเฮาก็เห็นหั่นเด้ มันบาน เพราะมันฝนมันตก
ฝนตกแล้วมันอันบานไว ฝนมาติ
ฝนเม็ดบักใหญ่
อีหยังป้า เอาหยังเข้า ทางนาน้องเหยียบมันใกล้ป่าพี่น้องเอ้ย เห็ดกะสิหาง่ายกว่าทางเฮา ทางเฮาน่ะเห็ดห้วย ทางเพิ่นน่ะเห็ดโคก
ห้วย ห้วยไกลปานใด
เฮาละเผื่อขึ้นย่างไปกะเมื่อยหนึ่ง เผื่อฮอดกะได้ <laughs> มื้อหน้าสิขี่รถไปจอดไว้เถียงเจ้า ผู้ใดจะพาไป <laughs> ฟังเบิ่ง เอาล่ะพี่น้อง มาฮอดนี้สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องแต่เพียงเท่านี้เนาะ ไผที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนแน่เด้อ ไปเลยพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า กราบสบายดี